บัดนี้วันที่20กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่49ที่ข้าพเจ้านางสาวนิราดาคิมพยอมขอถาวายเสียงสวดสัตยายพระสูตพระปรลิตและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอติดของข้าพเจ้าสงตั้ง,งมั่นในสติและใจ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทส,สวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทนหนึ่งบทส,สวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกวาเลสุอัตตลาคัชันตุเทวตาสัทธัมมังมูนิราชาสะสุนันตุสักขโมคขาทังสักเคกาเม ตาูเป е, คิริสิขาราตาเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรตเทสักขาเมตาลุวนาณคาเนเคหะวัทุมหิเคเต,เตปุมมาจะยันตุเทวา สลาธลาวิสเมยักคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาว่าจะนังสาทาวโวเมสุนันตตธรรมสาวนากาโลอยัมพระทันตา ธรรมสาวนากาโลอยัมพระธรรมตาธรรมสาวนากาโลอยัมพระธรรมตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามะ สบทกราบพระรัตนไตรยัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพ,พ,พระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระควาตาธรมโมธรรมนัมมส้าม,สามิสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังคโคสังขังนามามิ สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตสรณะขมนะปาทะพุทธังสรณนังคชามิธรรมังสรณนังคจชามิ สังขังสารนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสารนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังขจามิทุติยัมปิสังขังสารนังขจามิตติยัมปิพุทธังสารนังขจามิตติยัมปิธรรมังสารนังขจามิตติยัมปิสังขังสารนังขจาม หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทาา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกังสมัยังปะควาสักเกสุวิหารติอภิลาวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนาสัตทิงปัญจะมาเตหิ พิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาสัพเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติพะกวนตังทัศนายาพิกุสังคันจะอัตโคจะตุนังสุทธาวาสากายิกานังเทาวานังเอตาหะ เอตัทาโฮสิอายังโคภะควาสักเเกสุวิหารติกาพิลาวัตุสมิงมหาวเนีมหา,มหาตาพิกขุสังเกนะ สัตทิงปัญจะมตเตหิพิคขุสเตหิสัพเพเฮวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกะตาตูหิเทว,วตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติพระกวันตังทัสนายาพิคขุสังคันจะยันนูนาไมยัมปิเยนะพระกวาเตนุปะสังกเมยามะอุปะสังกะมิตตวาพระกวะโตสันติเกปัจเจกาตาคา พาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระลาวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังพาวาพาหังสัมมิงเชยยาเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอลหะ อันตะลาหิตาพระขวะโตผุริลโตปาตุละหังสุอัตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาพระขวะโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสีมหาสมยโยปวนัสมีนิเทวกายาสมาคตาขตาขามหาอีมังธรรมมาสมยังทักขิตาเย ว่าอปาลาชิตะสังคันติอาตะโคอปาลาเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีตัดละพิกโวสมาทะหังสุติตังอัตตโนอุชุกมากังสุสาลทีวะเนตานิขเหตวาอินลิยานิ ราคันติปันธิตาติอาตโคอัป,ปาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเจตวาขีหลังเชตวาปรีคังอินทขีหลังโอหัจามะเมชาเตจลันติสุทาวิมลาจากุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัป,ปลาเทวตาพระวโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกยจิพุทธังสรารนังคตาเซนาเตคามิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังบาลิปูเรสันติติอตโคภะกะวาภิกขุอามัน เติเยุยเยนาพิกเขเวธาส,าสุโลกะทาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตาทาฆตังทัสสนายาพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอาเหสุงอตีตามัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิพระควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยญาทาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิขเวพาวิสันติอนาคตามัตธา ตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคขวันตานัง เอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาภาวิสันติเสยยาถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตะยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาตุกลงมนาสิกโลถาภาศิสามี เอวัมพันเตติโคเตพิคูพระกวะโตปัจจันโสสุงพระกวาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริคัพะลัง ปหิตตตาสมาหิตาปุทุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปสันนะมะนาวิลาพิงโยปันจสะสเตยัตวะวเนกาปิลาวัถเวตโตอามันตยิสัทาสาวเกสาเสนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภพิขโว,วเตจะอาตปะม กระลุงสุตตวาพุทธสาสะสานังเตสัมปาตุละหุญา,านังอมนุษสาณาตัสานังอเปเกสะจามทักคุงสาหัสสังอัตาสาตตลิงสตังเอเกสาหัสสานังอมนุษสา,า,าสามาทัศุงอเปเกนันตะมาทักคุงทิสาสาพาภูตาอหังตันจะสพังอภินยายะวะว,ะวะขีตตะวาจากุมาตะโตอา มันตายิสัทธาสาวเกสาะเนระเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาพิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปปัสโสัตตะสหัสสาวยวัค วายัค้าภูมิกับพิราวาตวะอิทธิมันโตสืติมันโตวันนวันโตยัสสานโนโมทมานาอภิการมุงภิกขูนางสมิติงว่านางชาสาหาสาเหมะวตายาคานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสืติมันโตวันนวันโตยัสสานโนโมทมานาอภิการมุงภิกขูนางสมิติงว่านางสาตาคิลาติสาหาสายาคานาณตะวันนิโนที่มันโตชืติมันโตวันนวัน ญาติสัสสินโโมทมานาอภิกามุงภิกขูหนังสมิติงวะนังอิเจเตโสราสสาหัสายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันุนวันโตญาติสัสสินโมทมานาอภิกามุงภิกขูหนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันุนวันโตญาติสัสสินโมทมานาอภิกามุงภิกขูหนังสมิติงวะนังภุมิพิโรราชาคาย โกเวปุลละสะนิเวสนางพินโยนางสตะสหัสังยักค้านางปะยิรูปาสติภุมพิโรราชาฮิโกโซปาค้าสมิจิงว่านังปุริมันจะทิสังราชาทตารถโภปสาสติคันทัพพานางอาทิปฏิมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทนามามหาภลายิทิมันโตทุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโน โมทมานาพิกามุงพิกูนงังสมิติงว่านางังทักขินังจติสังราชาวิรุณโหตับป,ปะสาสติภูมิพันธานางังอาทิปติมหาราชายา,าสัสิโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตญาสศิโนโมทมานาพิกามุงพีกูนางสมิตริงว่านางปาชีมันจัติสังราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายาสศิโสปุตตาปิจัสสะท้าโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตญาสสิโนโมทมานาพิกามุงพีกูนางสมิตริงว่านางอุตลันจัติสังราชากุเวโลตัปปัสาสติยาคานัง อธิปติมหาราชายัสสัสิโซปุตตาปีตัสสาผาโวอินทนามามหาปรลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมทมานาพิกามุงผิดคูนางสมิตริงว่านางปุริมันทิสังทะตะลัโธทักขเนนวิรุณหาโกปาชิเมนวิรูปโคกุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตธันละมาณาทังสุวเนกา ปิลาวาชเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจจนิกาสทถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกรมเสโทจะกินนุมันทูนิมันทูจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเซโนจะคันทัพโพนโลราชาชโนสะโพอาคูปันจาสิโคเจวะติมพะลูสุริยะ วัชชะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมธมานาพิกามุงผิดกูนังสมิติงว่านังอัฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชาการพัมพะลัสตลาอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทัตลาธจะอาคูนาคาจะยัสสิโนเอลาวันโนมหานาคาโสปาคาส มิจริงว่านางเยนาคลาเชสหาสาหะลันติทิปาทิชาปาักขิวิสุทธจักคูเวหะยาสาเตวนามาชาปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะนามังภยันตะทา นาคาลาชานมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาศิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิลาหาเทนะสมุทังอสุลาสิตาภาตาโลวาสาวาัดเซเตอิติมันโตยัสสัสิโนกาลกันชามาหาพิสมาอสุลาทานาเวคาสะเวปะจิตติสุจิต จะปหาลาโจนมุจีสหสตันจะปะลิปาตานังสัพเพเวโรจะนามากาสันในฮิตวาพลิงเซนังลาหุพัฒมุปาขมุงสัมาโยธานิพัันเตภิกุนัง สามิติงว่านางอาโปจะเทวาปัตวีจเตโชวาโยตทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโซโมจญาสาสหะเมตากลุณากายิกาอาคูเทวาญาสศิโนทเสเตทัศทากายาสเปนานาตะวันนิโนยิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสาสิโนโมตมานาภิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางเวนทูจเทวาสาลีจะอาสมา จะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาโูปุรากิตาสุริยัสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรากิตานัคขตานีปุรากิตวะอาคูมันทวะลาหากาวาสุนางวาสโวเสตโทสโกปาคาปุรินทโทะทเสเต,เตทัสะทากายาสาเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชนิมันโตวันนวันโตญาสสิโน โมธมานาะพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนังอาทาคุสาภูเทวาชาลมมคีศิขาลิวะอริทธากาจะโลชาจามมาปุภานิพาศิโนวะลุนาสาหธรรมมาจาอรตุตาจะอาเนชากาสุเลยยัสลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเ,เต,ตทะตะทากายาสเพนานตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนันวนวันโตยัสสิโน โมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามนุษย์สามนุษยสุดตมาคิทาปทูศิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหาระโยเทวาเยจโลหิตะ วาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัติศสิโนทเสเต,ตทศธากา,ายาสาเพนานัตตะวันนิโนทิมันโตชติมันโต,ว,นตว,วันนวันโตยัติศา,าสิโนโมทมานาพิกามุงพิกคูนังสมิติงว่านังสุก,กาการุมมหาอารุณาอาคูเวคันาสาสหาโอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักนาสธา,ามตาหาลักขาชามิสัตกา จะยาสัสสโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยติสาอภิวัตสติทเสตเตทัสทากายาสเปนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิกขูหนังสมิติงวะหนังเคมียาตุสิตายามาอัตตากจะย่าสาสิโนสัมพีตากาลามเสท้าโชตินามาจะอาสะ วานิมมาณนะลตินโนอ,คอาคูอัทาคูประนิมมิตาทเสเตะทัทากายสาสเพนาะณนะตะวันนิโนยิิมันโตสติสสโโม,มันโตวันโนวันโตญาสสีโนโมทมาณาอภิกามุงปิกูนังสัมมิติงวนะนังสัตเทเตเทวะนิกายาสเพนาณตะวันนิโนโนามันวะเยนนะอาคันชุงเยจันเยสาธิสา,าสาหาปะปวุทธาชาติมากีหลงังโอคตินนะมะสาส มานาสวังทักเมคมคฆ่าตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาประมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนางกุมาโลติโซจะโซปาฆ่าสม,มิติงว่านางสหสพัมมะโลกานางมหาพลมมาพิติถติอุปปันโนทุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทเสธาอิสลาอาคูปัจเจกาวานณะ วาสะวัติโนเตสันจะมาชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสกันหัสะมันที่ยังอะเอทะคันหะทาพันทัตถะลาเคนาพันทะมัาถุโสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตทะโกจินางอิติตัตถะมหาเสโน ันหาเซนังอเปสะยิปานินาตะละมาหาจะสลังกัดตะวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกสะ ปะทาโซปัจุทาวติสังกุธโทอาศยังวเสตันจะสบพังอพิญญาญยาวะวะขิตตะวาจากกุมาตะโตอามันตยีสัทธาสาวเกสาสเนลาเตมารลเตนาอภิกันตาเจวิชานาตะภิกขเวเตจะอาตับปัมะกะลุงสุตต่าพุทธาสาสาสังวีตะลาเกหิปกามุงเนสังโลมมปีอินชยุง เพวิชิตะสังขามาพยาตีตายัสสินโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตสนสุตตาติ